สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ครัวแม่ออนต้มไข่ ไข่ที่แม่เขาไม่ฟักนะคะ ก็เลยเสียดายก็เอามาต้มจ้ะ ขยับมาตรงนี้ด้วยจ้า ตรงนี้ปลาทูย่างนะคะ ปลาทูย่างก็ใกล้จะสุกแล้ว แม่จะตำน้ำพริกนะคะ เริ่มสุกแล้วจ้ะ อันนี้แม่เพิ่งต้มใหม่นะคะ ยังไม่เดือดเลยจ้ะ ลูกเขาก็ฝักไปแล้วเยอะมากจ้ะ ไม่รู้มันไข่กี่แม่ สงสัยสองแม่มั้ง ก็เลยแม่เอามาต้มนะคะ ไข่มันไม่ฟัก อร่อยด้วยนะคะ ตำน้ำพริกปลาทูด้วยค่ะ วันนี้สองอย่างจ้ะ ปลาทูหนึ่งตัวก็พอแล้วนะคะ สุกแล้วจ้า อันนี้แม่เก็บก่อนจ้ะ ต้มไข่ยังไม่เดือดเลยนะคะ เพื่อนของครัวแม่ออนนะคะ มาชมแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ